ถอดเลย ถอดออกสิออกกล้องด้วย ทูทูนางเอกถอดเสื้อเหรอทู
ชิมูจิ
เป็นนั่นเลยครับนางเอก <laughs> ฮอนบะ โอ้เอานางเอกมาทรมานขนาดโอ้ พระเอกคนต่อไป
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ซื้อวันนั้นเลยก็
ชื่อแวบครับ
แวบครับ <laughs> ชื่ออะไรดิชื่อแวบ
ชื่อวิมครับซาย่าครับแวบ
อ๋อสายา เป็นนั่นเลยเขาจังเอิ้นแวบแวบ
ตอนยังน้อยตัวน้อยครับ
อ๋อ สำคัญเหรอสะไอ้ก็แวบ
แบบแต่ยังน้อย
บ่เห็นขาเพิ่นดอก เบิ่งพระเอกก่อนนี่
หรือแบบเรือสมบัติ คัน
เก่าวะ
มีจะอยู่น้ำก็เศร้าเมื่อยแล้วล่ะทีเรือใช่ปะ คันมีจะอยู่น้ำเมื่อยสำเลิกกันไหวบ่
นั่นก็ได้
แต่เลิกก็ได้ล่ะ
สั้นๆกระชับ เห็นหน้าเจ้าก็มีแห้งแล้ว
เออแม่น
สั้นๆกระชับ ประหยัดเฟรม อหลี
เห็นหน้าเจ้าก็มีแห้งให้ล่ะ
อืม หรือสิเติมถอยเห็นหน้าเจ้าข่อยก็มีแห้งแล้ว เอาแบบหวานๆจักหน่อย
กองนี่กองที่กากขนาดปั่นเดือสูบเดือสูบ จงให้อ้ายหน่อยเด้อ
ครับ
โอ้เอ็ด เบิ้งเอ็ดงานก่อสร้างผัดเอาอันนี้มาซับ มึงก็โพดไป
อะยัง มันบูมิพา
เสื้อกูอยู่หลังรถเดไปอืด
เอานางเอกก็ต้องรักสำอางนิดนึงป่ะ
เออ มึงจะเอาเสื้อมาซับหน้านางเอก
บอนางเอกใส่อันนี้นางนอกข้างนอกอันนี้ นอกซีนนอกฉาก แต่หมายถึงในฉากค่ะแม่
เอ้ยเดี๋ยวสิถอดหมวกพัดให้ก็ได้จ้ะ
ต้องซับเดี๋ยวพัดเอา
พัดเอาบันทึกตาเดียวอีก
เอามาอันนั้นกี่เอามาป้องกี่เอามาถ่ายลงรู้จักไหมครับ
อันนี้นะคือมวยมัสลี ภาษาของห้องมวย จะว่าคืออยู่ว่าเอามวยเอา มวย ภาษาบ้านก็ห้องมวย มวยมัสลี มัสลีอันนี้ฮะนี่มวย มวย
ถ้ามึงยังหมดยากอีกก็ได้นะกูเปิดให้มึง ของแท้
อาจารย์ออกแล้วให้กูละ เว้ามีมูลเลยว่ะ
มีมุ่นเลยนะ
เอา
เปิดฉาก
ผมปานหมอยหมา เอาขึ้นเลยครับ MV นี้
ผ่านก่อนครับ
ขึ้นวีออกสิ
มีออก
ฮ้อนครับฮ้อน
ผ้าเปียก เดี๋ยวเขาไว้ก่อน
ห่วงแท้อัน ผ้าห่มมันนี่ฮะ
หอบโคนีเลยเหรอวะ
มายึดโคมันเนี้ยบัด
จะได้เท่าเลยวิว
วิวก็ได้มามัดตะกบครับ
ว่าสักพันล้านวิวนี่ล่ะเอาลายดอก
ไอ้ยังคือหมักตะกบ
วางได้เหยียบตะปูได้
แต่ตอนจะฝันเราต้องนอนก่อน
ภาษาไทยเขาเรียก
ต้องหลับก่อน
ลูกตะขบหรือเปล่าวะ
ตะขบ
ตะขบหรือว่าตะกบนั่นเอง
อันนี้นะครับภาษาไทยเขาเอิ้นตะขบนะครับ ส่วนภาษาบ้านผมภาษาไทยเขาจะเรียกว่ามาตะกบนะครับผม
ภาษาย่อกับตะกบเพื่อน
ภาษาย่อกับตะกบเหรอ
ตะกบเพื่อน
รสชาติมันแซ่บด้วยครับนี่
มันชิบหวาน
กินลายเมา
หลาย
กินลายขาเมาผม
ตั้งเขาเธอกินข้าวแล้วเขาบุมีของหวานเขากินนี่เหรอ
เดี๋ยวถอดตัวนี้ออก
กินข้าว
ถอดเลยถอดออกกล้องด้วย ทูนางเอกถอดเสื้อแล้วทู
จี
acting มันถึง
มันไม่ใช่ acting มันคิดจริงนะ
นางเอกย่านเลย โอ้นาง
ใส่เสื้อไว้ขนาดเลย
โอ้โห นางฟ้าในหมู่โจร
ดงชายสกันทั้งนั้นเลยเดี๋ยว ปวดแล้ว
เหมือนเข้าไปย่อมโกนได้
มีแต่ชายสกันทั้งนั้นอันนี้ให้โงดไปทั้งนี้
สายโสดสายโสด
ยังไม่รุ่น
ย่านเพอ ที่สุดนี่ อยู่นี่
ทำไมยังบ้า
อันไหนคนนี้วะอันนี้ฮะ ย่านวักอันนี้
ไม่ต้องถามเขาก็รู้
ทู ก็ย่านไผ่ที่สุดในนี่วะซี่มาทางมึงนี่
โอ้กูคืนสุดเดียวสะ พี่เบิ่งพิษแล้วต้องเพ่คนนี้เสือลายนี่ เก็บอาการจะได้เนี่ย
ถ่ายเพื่อนบอกแบบนี้
ไปเอาไม้เนี่ยขอภาพนิ่งเนี่ย จากอันนึงภาพปก
โอ้ภาพปกอีกว่ะ
ต้องใส่เสื้ออีกวะ ถอดอะไร
ถอดแล้วนี้
เดี๋ยวนะ ใส่รถ ถ่ายเอาหลายๆอัน เพราะทางหลังเป็นหน้า สิได้เปลี่ยนเพลงแล้วได้บ่นี่ ฝนสิตกฟ้ามันยังงง
ถ่าย MV เจอเดียวได้สองเพลงบ่ ได้สองเพลงไปเลย
สิ่งเจอไอ้ห้องแข่งกับเสียงฟ้า น้ำตาไอ้ไหลแข่งกับสายฝน
เราเมาเมา
แม่นสิเป็นตากันตาได้บนมึงก็ดังเขาเลย เอาโยนลงน้ำเลยผ้า
ผ้าเอาเสื่องไว้ใน
โยนลงน้ำ
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ไปนั่ง นั่ง
บรรยากาศแบบอินดี้ อินดี้ละเบ๋อผ้า
นั่ง อันนั้นแพนั่งอยู่ไทย เออ ทางใน